สวัสดีครับนะฮะ อี พี นี้นะครับเราจะมาพบกับนะฮะเสียงแตกแรกๆเลยนะครับของ Boss ครับนั่นก็คือตัวนี้ครับ Boss Distortion DS 1 นะฮะ Silver Screw ครับเวอร์ชันแรกนะครับที่ออกมาปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เนี่ยนะครับสวัสดีครับ เวอร์ชันแรกนะครับปี <laughs> เวอร์ชันแรกนะครับของ Boss DS 1 ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ สีของทุกวันนี้กับสีสมัยก่อนเนี่ยจะแตกต่างกันมากๆนะครับ ด้วยโลโก้เองที่เรียกว่า Long Dash นะครับ ซึ่งเราไม่ต้องพูดถึงเรื่อง Long Dash หรอกครับ Silver Screw เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้หมดนะฮะ Silver Screw คืออะไรนะครับ Silver Screw คืออย่างนี้ครับ นะฮะหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ครับนะฮะ Made in Japan ครับ ซึ่งทุกวันนี้เนี่ยเสียงจะค่อนข้างแตกต่างจากของดั้งเดิมที่แล้วมามากครับ ถ้าให้พูดถึงเรื่อง character ของ DS 1 เรานึกถึงใครครับ เรานึกถึง Nirvana นะครับ อัลบั้ม Nevermind ครับ แน่นอนครับ ซึ่งมีบางเพลงที่ใช้อยู่ในห้องอัดสตูดิโอนะครับ แล้วก็มีช่วงที่เขาใช้อยู่จริงนะครับ แต่อาจจะไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่นะครับ เพราะตอนนั้นเขาไม่เขาเรียกว่าอะไรนะ มันไม่ได้เฟื่องฟูมาก คนจะมาเห็นภาพติดภาพตอนที่เขาเริ่มดังแล้วเขาจะใช้ SansAmp ดี เอส ทู ด้วยครับ Boss DS ทู นะฮะก็จะมีพวกคอรัสโพลงโพลีติดตามมา แต่ตัวนี้คือดั้งเดิมของ sound ของเขานะครับ เสียงจะเป็นแบบไหน sound จะใช่หรือไม่ใช่นะครับ ไปตามฟังครับ เป็นไงกันบ้างฮะนะ sound Nirvana ที่น้องเขาใส่ไว้ <laughs> เราต้องขอขอบคุณมาก ๆ เลยฮะที่ได้ตัวนี้มาจากร้าน Pedal Pom นะครับนะฮะซึ่งทุกวันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าหา DS วัน ที่เป็นสภาพสวยแบบนี้แล้วก็เดิมแบบนี้เนี่ยได้ยากมากนะครับในทุกวันนี้เพราะว่าตัวเอฟเฟกของมันเนี่ยมี มันคือมันอายุมากแล้วอะนะมัน สี่สิบ ปีได้แล้วครับ ต้องขอบคุณมากจริงๆนะฮะที่ได้ลอง DS วัน และต้องบอกกันว่าตัวใหม่กับตัวเก่าเนี่ยเรื่อง volume เนี่ยต่างกันเยอะมากจริงครับนะ ตัวเก่าดั้งเดิมจริงมีเสียงที่ค่อนข้างคมชัดแล้วก็พุ่งมากๆครับนะฮะได้ลมความดิบความสาก ความเป็นเสียงแตกแบบดั้งเดิมจริงๆนะครับ หาลองกันครับ สวัสดีครับ